นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตศีสหัตสสะสุธรรมาพุทโธธรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันทงังศีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิถุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังคปูชียบิบทสัพเพ สัพเพพุทธาสัพเพธรมมาสัพเพสังคาพระลับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรมมาสัพเพสังคาพระลับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธรมมาสัพเพสังคาพลปัปัต,ตาปัจเจกานันจะยังพลังอระหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสตั้งใจน้อมนำบุญและแผ่ออกไปด้วยบทสัพเพคำอธิษฐานแผ่บุญ พุทธังอธิษฐามิธรรมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิ